ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ โอเคแป๊บนึงนะฮะเซ็ต เสียเวลาไป โอเคครับ นะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง Relay นะครับผม Relay มันก็มีหลาย Module นะครับผม ตัวนี้ที่เราเอามาทำให้ดูก็คือเป็นรูปแบบของ 4 Module นะครับ หรือว่าเป็น Relay 4 ตัวนะครับ ดูยังไงว่าเป็น Relay 4 ตัว ดูจากตัวแท่งเนี่ยฮะนะฮะดูจากตัวแท่งนี้เลยครับ นี่คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 ดูยังไงว่าไหนคือตัวที่ 1 2 3 4 ให้ดูตรงบอร์ดนะครับ นะฮะบางตัวมันจะเขียนไว้ นะครับว่าตัวไหนเป็น IN 1 นี่คือ IN 1เนาะ IN 2 IN 3 IN 4นะครับผม นะครับผมแล้ว นะฮะ ในแต่ละ IN ก็จะมีช่องเสียบอยู่ 3 อันนะครับผม มี NC นะครับ NO แล้วก็ตัว Control คือตัว C นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาทำตัวของหลอดไฟก่อน นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็คือฐานหลอดไฟเนาะฐานหลอดไฟ ตัวที่ 2 คือสายไฟนะครับ สายไฟก็คือสายไฟธรรมดาเลย นะครับ ก็คือมี ตัวขั้วนะครับแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับ ไปซื้อตามร้าน ไฟฟ้าได้เลย นะครับผม มีให้ครบ นะฮะ